สนับสนุนโดย แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะ ตีห้าสามสิบเอ็ดนาที ครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
เริ่มต้นเช้านี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญครับ รวบเตี้ยฆ่ายัดกระสอบยายวัย แปดสิบเก้า ตำรวจบุกจับกลางทุ่งพลุบนเกาะสมุย เห็นตำรวจวิ่งหนีเป็นกิโล สุดท้ายไม่รอด พบของกลางเงินสดกว่าแสน ยึดได้จากตัวผู้ต้องหา หลังก่อคดีสะเทือนขวัญ ลวงยายไปฆ่ารัดคอและชิงทรัพย์ ยัดศพลงกระสอบทิ้งป่าละเมาะริมถนนนครศรี ผู้ต้องหารับสารภาพฆ่าเพราะไม่มีเงินให้ลูก ตอนแรกวางแผนหนีไปภูเก็ต แต่เปลี่ยนใจมากบดานเกาะสมุย โยนเสื้อวินและมือถือทิ้งป่าหวังตัดรอยหลักฐาน ส่วนสร้อยทองนำไปขายร้านทอง หวังแบ่งไปให้ลูกชายลูกสาวไว้ใช้ แต่ยังไม่ได้ไปให้ก็มาถูกจับเสียก่อน ด้านตำรวจตามยึดทองคืนจนครบ แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา สจ.ก๊อฟอ่วมถูกแจ้งข้อหาเพิ่มซ่องโจรหลังรุมทำร้ายตำรวจประจำหน่วยเลือกตั้ง ขณะที่พลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวง ยื่นหนังสือถึงผู้บังคับการสงขลาขอสอบจริยธรรมผู้ต้องหา พร้อมยืนยันค้านประกันตัวเหตุพฤติการรุนแรงกลัวยุ่งพยานหลักฐาน เผยญาติผู้บาดเจ็บหวั่นไม่ปลอดภัย เพราะผู้ก่อเหตุเป็นผู้มีอิทธิพล เรียกร้องความเป็นธรรมให้ตำรวจ เชื่อกระบวนการยุติธรรมต้องโปร่งใส ด้านเสกสรรผู้บังคับการสงขลาแถลงความคืบหน้า เตรียมนำตัวฝากขังศาลวันนี้ พร้อมเตรียมสอบสวนต่อแจ้งข้อหาเพิ่มซ่องโจรหลังบุคคลบ้านพบหลักฐาน ย้ำชัดหากคดีโยงใครเพิ่มเติมดำเนินการทุกคนโดยไม่ละเว้น เร่งคดีอาคารสตงถล่มตำรวจรวบรวมหลักฐานเหล็กปูนและลายเซ็นกว่าสามร้อยชิ้นพ่วงผลสอบผู้เชี่ยวชาญจากสภาวิศวกรจุฬาชี้การออกแบบไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ยื่นศาลออกหมายจับสิบเจ็ดรายแบ่งสามกลุ่มใหญ่รวมวิศวกรและผู้รับเหมาเอาผิดหนักมาตราสองสองเจ็ดและมาตราสองสามแปดก่อสร้างไม่ปลอดภัยจนมีผู้เสียชีวิต ขณะที่ ดี เอส ไอ ระบุพบวิศวกรคุมงานตึกรับเซ็นจริงแปดคนอีกสามสิบยันลายเซ็นถูกปลอมและอีกสิบสามรายยังเงียบคดีพิเศษเหลือเวลาสรุปสำนวนอีกสองสัปดาห์ ด้านผู้ว่าสตงยืนยันไม่หนักใจเรื่องคดีชี้ตัวเองเพิ่งมารับตำแหน่งใหม่ไม่ถึงปีโตอิตาเลียนไทยปมทำงานตามการปรับลดงานโอดทุกคนพยายามหนีแต่ก็หนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นลั่นใครที่ทำอะไรไว้ก็ต้องรับกรรมและผลของการกระทำ ระเบิดกลางวันแสกๆเจ็บสองทหารพรานกลางถนนปัตตานีนราธิวาสรถบรรทุกหกล้อโดนเล่นงานหน้ากองร้อยตชดสี่สี่สี่พังยับพลขับฮึดขับหนีตายจอดขอความช่วยเหลือทันเจ้าหน้าที่ชี้ผู้ก่อการร้ายซ่อนระเบิดแสวงเครื่องซุกพงหญ้าหนักกว่าสิบกิโลกรัม ขณะที่ อี โอ ดี ความมั่นคงปิดล้อมตรวจค้นเก็บหลักฐานเร่งหาตัวคนร้ายเผยมีคนต้องสงสัยจอดมอเตอร์ไซค์ก่อนเร่งเครื่องหนีทันที ฝ่ายความมั่นคงคุมเข้มทั่วทุกพื้นที่คาดฝีมือกลุ่มก่อความไม่สงบสร้างสถานการณ์ยืดเยื้อในพื้นที่ชายแดนใต้ ด้านปลัดมหาดไทยเผยนายกอิงถกดับไฟใต้กำชับจังหวัดเข้าใจเข้าถึงประชาชนมากขึ้น ขณะที่อสมีความพร้อมทั้งการใช้อาวุธเข้าหามวลชนการข่าวหากมีการบิดเบือนประวัติศาสตร์ตรงชี้แจงยอมรับมีปัญหาการข่าวปภจับมือสามค่ายมือถือทดลองระบบเตือนภัย Call Broadcast ทั่วประเทศนายกรับสัญญาณกลางทำเนียบพร้อมชมเสียงเตือนดังชัดเจนทดสอบพร้อมกันห้าจังหวัดกรุงเทพเชียงใหม่อุดรอยุธยาและนครศรี ผลทดสอบพอใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับครบอีก สิบเปอร์เซ็นต์ พลาดเพราะมือถือไม่รองรับขณะที่ปภย้ำยามฉุกเฉินจะเสริมด้วย เอส เอ็ม เอส สำหรับผู้ใช้ สองจี และ สามจี เดินหน้าต่อเชื่อมระบบโทรทัศน์วิทยุรถไฟฟ้าทางด่วนครอบคลุมทั่วไทย ค่าสัญญาณเตือนภัยสมบูรณ์พร้อมใช้งานเต็มระบบก่อนกรกฎาคมปีนี้ นายกขอบคุณทุกค่ายมือถือหนุนแผนป้องกันภัยพิบัติระดับชาติปภเผยอุปสรรคบางพื้นที่สัญญาณไม่ถึงเหตุภูมิประเทศเป็นปัญหาเตรียมเร่งติดตั้งอุปกรณ์เสริมเสาสัญญาณครอบคลุมจุดอับทั่วประเทศ คมนาคมจับมือสลากเดินหน้าบ้านเพื่อคนไทยเปิดจองทะลุ สองแสนหกหมื่น ราย จับสลาก ห้าพัน ยูนิต สี่พื้นที่บางซื่อธนบุรีเชียงรากและเชียงใหม่ผ่านเกณฑ์ธอสกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น รายเกินเป้าระยะแรกหลายเท่าตัว อทสเร่งออกแบบทำ อี ไอ เอ คาดเสนอครม.อนุมัติตุลาคมปีนี้เริ่มจับสลากเฟสแรกพฤศจิกายนนี้ก่อนเดินหน้าเฟสสองและเฟสสามต่อเนื่องเป้าหมายใหญ่เปิดบ้านให้เข้าพักในช่วงปลายปีหกเก้าขณะที่สลากกินแบ่งรับเป็นเจ้าภาพทำระบบสุ่มรายชื่ออัตโนมัติชี้โปร่งใสเหมือนคัดตัวแทนขายลอตเตอรี่ธอสหนุนเต็มกำลังจัดสินเชื่อพร้อมทั้งฝั่งผู้ซื้อและผู้ประกอบการผู้พลาดสิทธิ์เฟสแรกยังมีสิทธิ์ลุ้นต่อเฟสถัดไประบบเก็บข้อมูลครบถ้วนรัฐบาลมั่นใจโครงการใหญ่ช่วยคนไทยมีบ้านและกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก
ช่วงนี้ติดตามเรื่องเล่าการเมืองนะคะหนึ่งในไฮไลท์ทางการเมืองเมื่อวานนี้ค่ะก็อยู่ที่กรณีของสสกฤษชีวัฒมานนท์นะคะสสชลบุรีเขตหกพรรคประชาชนที่มาแถลงข่าวตามที่นัดเอาไว้ สิบโมงเช้าเมื่อวานค่ะประเด็นสำคัญก็คือขอยุติบทบาทกับพรรคประชาชนเพราะอุดมการณ์และแนวทางการทำงานต่างกันแต่ไม่อยากที่จะไปทำงานร่วมกับพรรคอื่นแล้วสังกัดอยู่ในพรรคเดิมเพราะอย่างนั้นคืองูเห่าชัดเจนจึงขอให้พรรคขับตนเองออกโดยได้ยื่นหนังสือให้พรรคขับออกตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมาค่ะ สำหรับสิ่งที่ทำให้เป็นจุดแตกหักกับทางพรรคนะคะก็คือไม่เคยได้รับการสนับสนุนจากพรรคการแก้ปัญหาในพื้นที่มีการพูดไม่ให้เกียรติกันไม่เคารพในสถานะทางเพศมีการปล่อยข่าวเรื่อยๆว่าตนเองเป็นงูเห่ารวมถึงกรณีการหารือปัญหาในสภาค่ะ
แต่กิจเป็นคนตรงไปตรงมาไม่อยากที่จะต้องไปทำงานร่วมกับพรรคอื่นแล้วยังสังกัดอยู่ในพรรคเดิมอย่างนั้นคืองูเห่าชัดเจนค่ะที่ทำงานกับพรรคไม่ได้เพราะอุดมการณ์มันต่างกันขอให้พรรคขับกิจออก และกิจยื่นหนังสือให้กับพรรคตั้งแต่เดือนเมษายนพรรคเองมีเป้าหมายในการเน้นในการสร้างพรรคไม่ได้เน้นในการสร้างคนจึงเป็นประเด็นที่จะสร้างกระแสและสร้างความนิยมให้กับพรรคเป็นหลักโดยไม่ได้มุ่งเน้นประโยชน์ของประชาชนทำให้กฤษเนี่ยไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องได้
สสกฤษก็ระบุชัดเจนนะคะว่าต้องการไปร่วมงานกับพรรคกล้าธรรมโดยให้เหตุผลที่เลือกพรรคกล้าธรรมว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตรัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์ช่วยในการแก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดค่ะแล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ลาออกจากสสเพราะอาจจะมีการยุบสภาในระยะใกล้ไม่อยากให้เสียงบในการเลือกตั้งใหม่และต้องการจะทำหน้าที่สสต่อไป
ตอนแรกอ่ะกิจตั้งใจจะลาออกแต่ฟังดูจากการที่ลาออกเนี่ยหนึ่งคือทำให้เสียงบประมาณในการเลือกตั้งซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าต่อไปเนี่ยจะยุบสภาไม่ยุบสภาภายในวันสองวันนี้เรายังไม่รู้แล้วเราจะลาออกเพื่อให้เลือกตั้งใหม่ให้เสียงบประมาณทำไมสองกิจก็ยังยืนยันว่าจะทำงานให้กับพี่น้องประชาชน
ซึ่งระหว่างการแถลงของสสกฤษนะคะก็มีกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคประชาชนมาร่วมสังเกตการณ์ค่ะแล้วก็มีการต่อว่าสสกฤษอย่างดุเดือดนะคะอย่างเช่นคุณลุงท่านนี้ค่ะ
เงินไม่ใช่พระเจ้า ประชาชนคือพระเจ้า อย่ารักเงินมากกว่าประชาชน ประเทศต้องการความถูกต้อง ความยุติธรรม ความเป็นคนมันต้องมี ถ้าไม่มีอย่าเป็นคน
ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยให้ปล่อยให้คุณลุงพูดให้จบแล้วเดี๋ยวค่อยรอฟังอีกพูดทีเดียวนะคะ
ผมก็ให้เกียรติคุณแต่คุณไม่ให้เกียรติผม คุณอย่ามาบอกว่าคุณมีศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีของความเป็นคนคือ ต้องมีความซื่อสัตย์ถ้าไม่มีความซื่อสัตย์อย่าทำงาน
ในขณะที่ทางหัวหน้าเท้งครับคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิก็มาแถลงข่าวพร้อมด้วยคุณประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลนะครับรองหัวหน้าพรรคและก็คุณศาสวัตรคุ้มคงสสชลบุรีพรรคประชาชนนะครับเริ่มต้นเนี่ยจากคุณประกรณ์วุฒิครับก็แจกแจงเป็นข้อๆโต้การแถลงข่าวของสสกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนของพรรคในการทำงานของสสกฤษแล้วก็ยืนยันว่าพรรคนั้นไม่มีการเหยียดสถานะเพศนะครับฟังเสียงครับ
สสกฤษเนี่ยเป็นสสหนึ่งในสสไม่กี่คนนะครับที่ได้นั่งกรรมาธิการสามัญอันดับหนึ่งที่ตนเองเลือกมาก็คือกรรมาธิการการคมนาคมไม่มีการเหยียดสถานะทางเพศของสสคนใดหรือแม้แต่ประชาชนคนใดอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่เพื่อนไม่พอใจคือเวลาปรึกษาหารือสองนาทีก่อนเปิดประชุมเนี่ยควรจะเป็นเวลาที่มาสะท้อนปัญหาของส่วนรวมไม่ใช่พูดความต้องการส่วนตัว
ในขณะที่คุณณัฐพงศ์นะครับบอกว่าจากการแถลงข่าวของสสกฤษได้ข้อสรุปว่าเป็นความไม่พอใจส่วนตัวไม่ใช่อุปสรรคการทำงานรับใช้ประชาชนนะครับและก็บอกด้วยนะครับว่าย้ำเนี่ยพรรคเนี่ยก็จะมีมาตรการลงโทษเพื่อให้เขาไม่ได้สิ่งที่ต้องการคือการย้ายไปอยู่กับพรรคกล้าธรรมจะไม่มีการขับเขาออกแต่จะใช้การดองงูเห่าครับ
ว่าหนังสือฉบับนี้นะครับคุณกฤษได้แสดงเจตจำนงไม่ต้องการเป็นสมาชิกพรรคประชาชนอีกต่อไปเราจึงขอใช้อำนาจตามกฎหมายที่เรามียื่นขอตีความไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ตีความกลับมาว่าหนังสือที่คุณกฤษได้ยื่นต่อกรรมการบริหารพรรคนั้นถือเป็นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคหรือไม่นะครับที่จะลงโทษให้เขาไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการในการที่จะย้ายไปยังพรรคกล้าธรรมจะไม่ขับเขาออกแต่จะใช้มาตรการในการดองงูเห่ารวมถึงการนำเข้านะครับ กรรมการวินัยของพรรคเพื่อตัดสิทธิ์พึงมีทุกอย่างในสถานะสมาชิกพรรคที่เขามี
ต่อมาครับมีการส่งคลิปเสียงการสนทนาระหว่างหัวหน้าเท้งกับสสกฤษให้กับสื่อมวลชนซึ่งทั้งสองคนก็ได้คุยกันในสถานที่แห่งหนึ่งนะครับหลังจากสสกฤษได้ส่งหนังสือขอให้พรรคขับออกแล้วเป็นการพยายามหาทางออกร่วมกันก่อนสสกฤษจะแถลงข่าวเมื่อวานนี้โดยสสกฤษก็ได้ระบายความอัดอั้นในการทำงานร่วมกับพรรคประชาชนครับ
และการที่พี่ถูกตราหน้าว่าเป็นงูเห่าเนี่ยนอกจากพี่เสียเนี่ยพรรคก็เสียนะพี่ solution เดียวที่ผมเห็นว่าไม่มีใครเสียและแฟร์ที่สุดนะสำหรับการเป็นทางออกที่บอกว่าทำงานร่วมกันต่อไปไม่ได้อะก็คือเลือกตั้งใหม่พี่ลงแข่งพรรคลงแข่ง
พี่ยังมีเวลาเหลืออีกสองปีเท้ง
อืม
คือเอาง่ายๆอ่ะพี่ก็ยึดถือตามหนังสือที่พี่นำเสนอเนาะ
อืมคือถ้าพี่ยอมลาออกจริงนะผมว่าพี่ด่าพรรคได้เต็มที่เลย
ไม่ทำไมพี่ต้องลาออกพี่ไม่ลาออกแต่คือถ้าจบพี่ก็บอกแล้วว่าถ้าจบกันดีๆแฟร์ๆกับพี่หน่อย
อืม
บอกแล้วว่าอยากเป็นสสเพื่อต้องการแก้ไขปัญหาของพี่แต่เวลาที่พี่เหลือเนี่ย
อืม อืม อืม
คุณควรจะชดเชยในสิ่งที่พวกคุณกระทำกับพี่โดยการขับพี่ออกจากพรรค
อืม
ค่ะมาต่อกันที่ประเด็นชั้น สิบสี่ นะคะที่มีความเชื่อมโยงกับอดีตนายกคุณทักษิณชินวัตรค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่มติแพทยสภาลงโทษแพทย์สามคนเมื่อวานนี้เนี่ยนักข่าวไปถามท่านนายกนะคะก็พูดถึงประเด็นที่ถูกหยิบมาโจมตีนายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทยว่าเป็นการป่วยทิพย์นายกบอกว่าเราชี้แจงตามข้อเท็จจริงใครจะคิดยังไงไม่สามารถห้ามได้แล้วก็ย้ำว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนตนเป็นนายกรัฐมนตรีหลายเดือนกรอบชัดกรอบเวลาเนี่ยชัดเจนค่ะแล้วก็บอกว่าวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้คุณทักษิณพร้อมไปศาลเพื่อชี้แจงตามกระบวนการค่ะ
จริงแล้วเรื่องนี้มันก็ยังไม่มีข้อยุตินะคะว่าว่ายังไงแล้วก็ยังไม่มีทางแพทยสภาคนใดเลยที่ออกพูดว่าท่านทักษิณป่วยจริงหรือไม่จริงมันก็ไม่ได้มีข้อสรุปตรงนี้นะคะแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการอย่างที่บอกว่าก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการแต่จะแปลว่าอย่างไรนั้นอันนี้ก็ไม่ทราบจริงๆจะมีหลายๆฝ่ายที่ทำให้พยายามทำให้เข้าใจผิดนะคะว่าดิฉันเข้าไปยุ่งกับกระบวนการแทรกแซงต่างๆคือไม่มีอำนาจอะไรเลยนะคะจะแทรกแซงไงมันจบคุณพ่อออกมาจากชั้นสิบสี่เนี่ย เอ่อตั้งแต่ก่อนเป็นนายกตั้งตั้งหลายเดือนนะคะ จำจำเดือนไม่ได้แล้วออกมาหลายเดือนมากนะคะ
ท่านนายกยังยืนยันว่าท่านทักษิณป่วยจริงเหมือนที่สัปดาห์ที่แล้วท่านนายกพูดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เรียนเหมือนเดิม
ในขณะที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ยืนยันนะคะว่ากรณีของคุณทักษิณทางกระทรวงยุติธรรมได้ทำตามกฎหมายก็บอกว่ากรณีนี้หากเป็นโรคที่สถานพยาบาลของกรมราชทัณฑ์ไม่มีศักยภาพในการรักษาก็จะส่งไปรักษาและคุมขังภายนอกได้ส่วนมติของแพทยสภาที่ว่ากล่าวตักเตือนแพทย์ของโรงพยาบาลราชทัณฑ์รัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าขอดูรายละเอียดก่อนพิจารณาว่าจะอุทธรณ์หรือไม่นะคะ
ครับ คุณผู้ชมครับอีกประเด็นก็คือเรื่องของคดีฮั้วสวนะครับเมื่อวานนี้ทางรัฐมนตรียุติธรรมออกมาสวนกลับจากกรณีที่ก่อนหน้านี้สวระบุว่ามีศักดิ์สูงกว่า ดี เอส ไอ นะครับโดยบอกว่าปกติเนี่ยคนที่มีเกียรติต้องให้เกียรติคนอื่นก่อนครับ
ทำไมในเมื่อเป็นอนุของกกตทำไมยังมีสวบอกว่า ดี เอส ไอ อะต่ำกว่าสวอะไรเงี้ยจะไม่ไปอะไรเงี้ย เป็นความเข้าใจผิดใช่ไหมคะ
เชื่อเชื่อว่าสวมี มีวุฒิภาวะคงไม่พูดลักษณะงั้นนะเพราะว่าในเรื่อง ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคเนี่ย เรารัฐธรรมนูญคุ้มครองก็คือให้ความสำคัญมาก นะคือคนปกติคนที่มีเกียรติเนี่ยต้องให้เกียรติคนอื่นก่อน
เมื่อวานนี้ครับทางผู้สื่อข่าวพยายามจะสอบถามความคืบหน้าจากสวหลังจากที่มีการปิดหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาคดีหัวเลือกสวแต่ว่าทุกคนนั้นพร้อมใจกันปิดวาจาครับเลี่ยงตอบคำถามอย่างทางพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์รองประธานวุฒิสภาก็พยายามเดินหนีโบกมือไม่ให้สัมภาษณ์นักข่าวเนี่ยถามไล่หลังนะครับว่าได้รับหนังสือแล้วหรือไม่และจะรับมืออย่างไรแต่ก็ไม่ได้คำตอบใดๆเช่นเดียวกับทางสวอลงกตนะครับเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ยืนให้สัมภาษณ์แล้วก็เดินหนีผู้สื่อข่าวบางช่วงเนี่ยได้ทำท่าเอามือปิดปากปิดหูปิดตาไม่ตอบคำถามใดๆครับ
ไปต่อใช่จะไปไหมอ่ะ
อ๋อไปอยู่แล้ว
อ๋อไปอยู่แล้วเพราะว่าเป็นกกตใช่ไหมคะ ไม่ไม่ไม่เรา
ไปไหน
กังวลไหมคะกังวลไหมคะ
โอ้โห อะไรนะห้ามเข้าห้องนี้อะไรนะ
หมายเรียกแบบนี้เรากังวลไหมคะส่วนตัวหรือว่าเราเตรียมรับมืออะไรไว้แล้วอย่างเงี้ยค่ะท่าน
อืม ไม่หน่อย
เมื่อเช้าไปหาท่านประธานมาหรือเปล่าคะ เอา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  ชอบพี่ ไม่ขอถ่ายภาพนิ่งนิดนึงได้ไหม ประเด็นเรื่องที่ เพราะว่าได้รับหนังสือเชิญแล้วหรือยังอะคะท่านได้รับหนังสือหรือยังคะ ทางกกตก็เหมือนออกหนังสือเรียกต้องห้าสิบห้าท่านนะคะ อันนี้เป็นอำนาจของกกตอะค่ะท่าน
อืม
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องเล่ารอบโลกค่ะ
หากการรักใครสักคนต้องอดต้องทนต้องยอมฝ่าฟัน ทำได้ทั้งนั้นใจฉันไม่หวั่นไม่กลัวอะไร ไม่ยอมแพ้โชคชะตาจะเอาชนะสู้จนสุดหัวใจ อย่างไรฉันเชื่อ ว่ามันเหนือพรหมลิขิต ของเรา
ผมเมคินเหมรัศริรายได้ธุรกิจผับบาร์คาราโอเกะคลับรู exclusive ของผมแปดร้อยล้านบาทเอาคนโง่ที่ไหนมาดูก็ดูออกว่าตระกูลนี้ใครเอาเงินเข้าตระกูลมากที่สุด ผมทำงานมาสิบห้าปี พวกมันไม่แบ่งอะไรให้ผมเลย มันบอกว่าผมไม่ใช่สายเลือดตระกูลมัน
แม่เหลือท้องก่อนแต่งกับอาเมธ ว่าไม่สามารถให้ไอ้ลูกสารเลวที่ไหนขึ้นมาเป็นใหญ่ได้
สายเลือด
มึงรอดูเลย แล้วทำไมกูจะไม่มีสิทธิ์หวังวะก็กูเป็นสายเลือดของเหมรัชศิรี
พวกลูกหลานของเขาอะมันพร้อมฆ่ากันทุกเมื่อเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง
เพราะในบรรดาพวกเราทุกคนตรงนี้ก็ไม่มีสัจจะบนกองผลประโยชน์อยู่แล้ว
มันคงเป็นสันดานของคนในครอบครัวเราหละมั้งครับ
พอเธอหมดประโยชน์ฉันก็แค่ไม่ต้องการเธอแล้วแค่นั้นนะ
คุณมันก็ไม่ต่างอะไรกับพวกเหมรัชสิริเห็นแก่ตัว
ฉันเป็นคนแบบนั้นแหละ คนนอกสายเลือดแบบกูนี่แหละ ที่จะขึ้นมาครองเหมราสิริ
สายรักสายเลือด เริ่ม สิบ เมษายนนี้ ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
พบกับกวางใน Open House ที่จะพาทุกคนมาชมอสังหาริมทรัพย์ ทั้งในเรื่องของดีไซน์และการลงทุน ทั้งในบ้านใหม่และบ้านรีโนเวท รวมไปถึงโรงแรมและคาเฟ่ ติดตาม Open House กันบนช่อง สาม plus News และทั้งบน YouTube และ Facebook นะคะ
บี อี ซี Music Festival เทศกาลดนตรีสุดฮอตทั้งหาดเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม แดนซ์มันไปกับ The Toy Atlas Alley Perses Paper Play Bad Mixy Bliss Smith เก๋ไก๋ Amanda โบเมลดา แต้ว ลิงออ และวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มิถุนายนริสนันไปกับ Body Slam Jeff Satur Polycat Proxy Pixie Slap Kiss Mean Bad Bliss Smith เก๋ไก๋ Amanda โบเมลดา ลิงออ ราคาบัตรเข้างาน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อวัน ราคา Early Bird หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อวัน ระยะเวลา Early Bird ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สิบ นาฬิกาถึง สิบหก เมษายน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้า นาที วี ไอ พี Package ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ได้รับบัตรเข้างานวันละ สอง ใบ พร้อมที่พัก สาม วัน สอง คืนที่ซีแซนซันหัวหินรีสอร์ท เริ่มจำหน่ายบัตร บี ซี Music Festival วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เวลา สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ยิ่งรักแค่ไหน หัวใจก็ยิ่งเจ็บเสียงข้างในบอกว่ามันควรจบ จบกันไปได้ไหม ยิ่งรักเธอเหลือเกินแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไร ไม่รู้จะมีวันไหน ที่ฉันไว้ใจเธอ
สนับสนุนโดยยูโรช็อกโกพาย พายนุ่มๆ อร่อย ชุ่มช็อกโกแลต Centrum Silver ห้าสิบ plus วัย ห้าสิบ ปีขึ้นไป เสริมด้วย Centrum Silver ห้าสิบ plus เพื่อความมั่นใจเช็คเลขทะเบียนและฉลากภาษาไทยก่อนซื้อเพี้ยนจือหวังทุกครั้ง
ช่วงนี้ติดตามเรื่องเล่ารอบโลกนะคะ มีสัญญาณของบรรยากาศที่ชื่นมื่นค่ะ ของสถานการณ์สงครามทางการค้าระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนนะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะ จีนได้ยกเลิกคำสั่งห้ามสายการบินจีนรับมอบเครื่องบินโบอิงส่วนสหรัฐก็ลดภาษีแพ็กเกจสินค้าราคาถูกจากจีนที่ส่งไปสหรัฐด้วยนะคะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวหลังจากที่จีนกับสหรัฐประกาศข้อตกลงทางการค้า ลดภาษีศุลกากรระหว่างกันลง หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ในกรุงปักกิ่งตอนนี้ได้เริ่มแจ้งให้สายการบินในประเทศและหน่วยงานของรัฐทราบนะคะ ว่าการส่งมอบเครื่องบินที่ผลิตในสหรัฐสามารถกลับมาดำเนินการได้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เดือนที่แล้วโบอิงต้องส่งเครื่องบินเจ็ตอย่างน้อยสามลำที่ศูนย์ส่งมอบเครื่องบินโบอิงในจีนกลับไปยังสหรัฐค่ะในขณะเดียวกันฝ่ายสหรัฐเองก็ได้ออกคำสั่งฝ่ายบริหารลดภาษีศุลกากรสำหรับสินค้ามูลค่าต่ำหรือว่าพัสดุขนาดเล็กที่มีมูลค่าไม่เกิน แปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐที่นำเข้าจากจีนจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงลดกำแพงภาษีระหว่างกันเป็นเวลา เก้าสิบ วันนะคะทางนี้ที่ผ่านมาบริษัทค้าปลีกออนไลน์รายใหญ่ของจีนทั้งชีนแล้วก็ทีมู พึ่งพามาตรการของสหรัฐที่เรียกว่า The Minimis ที่อนุญาตให้สินค้านำเข้ามูลค่าไม่เกิน แปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐเข้าสู่ประเทศได้โดยไม่ต้องเสียภาษี แต่ว่าช่องทางนี้ก็ถูกรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ปิดไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ
ครับ ในขณะที่การค้าโลกก็ยินดีนะครับที่ทางจีนกับสหรัฐสามารถมีข้อตกลงนะครับที่จะแก้ไขวิกฤตเกี่ยวกับการค้าโลกได้นะครับโดยนางเอ็นโกซี่โอคอนโจอีวีล่าครับเป็นผู้อำนวยการใหญ่ขององค์การการค้าโลกก็บอกว่าการประชุมระดับสูงด้านเศรษฐกิจและการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐครั้งล่าสุดที่เจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ถือว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญทางด้านการค้าระหว่างประเทศและบอกว่าเธอนั้นพอใจกับผลของการเจรจานะครับเธอบอกว่าท่ามกลางความตึงเครียดทั่วโลกในปัจจุบันนั้นความคืบหน้าของการเจรจาระหว่างจีนกับสหรัฐนับว่ามีความสำคัญไม่เพียงแต่สำหรับสหรัฐและจีนเท่านั้นแต่ยังรวมถึงส่วนอื่นๆของโลกด้วย ในการสัมภาษณ์ครั้งก่อนนะครับ โอคอนโจอีเวล่านั้นบอกว่าในขณะที่โลกกำลังเผชิญกับการแตกแยกและความไม่แน่นอนที่เพิ่มมากขึ้นเศรษฐกิจต่างๆควรมีความรอบคอบและรอบคอบในการตัดสินใจมากขึ้น เธอบอกว่าไม่กี่ปีที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ท้าทายสำหรับการค้าโลกเราได้เห็นการกีดกันทางการค้าเพิ่มมากขึ้นดังนั้นเราควรมั่นคงเราทุกคนควรไตร่ตรองอย่างรอบคอบเรามาใจเย็นกันเถอะ โดยตามแถลงการร่วมที่เผยแพร่หลังจากการประชุมนะครับที่จีนกับสหรัฐนั้นตกลงที่จะลดภาษีร่วมกันและเธอถึงจะออกมากล่าวในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ ไปดูการเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการของโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ก็มีการประกาศลั่นเลยค่ะในที่ประชุมสุดยอดการลงทุนระหว่างการเยือนที่กรุงริยาดนะคะ บอกว่าสหรัฐได้รับการลงทุนเพิ่มขึ้นอีกถึง หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์หรือว่า สามสิบสาม ล้านล้านบาท ในระหว่างการเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียครั้งนี้ค่ะ และโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าไม่มีใครผลิตอุปกรณ์ทางการทหารได้ดีเท่าเรา ดังนั้นเราจึงผลิตอุปกรณ์ทางทหารที่ดีที่สุดขีปนาวุธที่ดีที่สุด จรวดและเรือดำน้ำที่ดีที่สุด ทุกอย่างที่ดีที่สุด ไม่มีที่ใดที่ดีไปกว่าสหรัฐในการสร้างอนาคตหรือสร้างรายได้มหาศาล พร้อมกับบอกว่าเขาต้องการบรรลุข้อตกลงกับอิหร่าน เพื่อทำให้ภูมิภาคและโลกปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยยินดีที่จะบรรลุข้อตกลงใหม่กับสาธารณรัฐอิสลาม แต่ก็ต่อเมื่อผู้นำของอิหร่านเปลี่ยนแนวทางเท่านั้นนะคะ ในขณะที่มกุฎราชกุมารซาอุดิอาระเบียค่ะโมฮัมเหม็ดบินซาลมานระบุว่าซาอุดิอาระเบียกำลังพิจารณาโอกาสการลงทุนมูลค่า หกแสนล้านดอลลาร์กับสหรัฐ แล้วก็หวังว่าจะสามารถเพิ่มมูลค่าให้ได้มากถึง หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ด้วยนะคะ
ครับ ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ครับประธานาธิบดีของสหรัฐตอนนี้ก็เยือนซาอุดิอาระเบียนะครับได้ประกาศเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง ก็คือเขาวางแผนจะยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรต่อซีเรีย หลังจากที่รัฐบาลของนายบาชาอัลอาซาดล่มสลายนะครับทรัมป์บอกว่าเขาตัดสินใจเรื่องการยกเลิกคว่ำบาตรซีเรีย หลังจากได้หารือกับทางเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซาลมานมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบีย รวมไปถึงนายเรเจป ตายิฟ เออร์โดกัน ประธานาธิบดีของตุรกีครับโดยเขาบอกว่าซีเรียนั้นเผชิญกับการถูกดูถูก สงครามและเข่นฆ่ามานานหลายปี ซึ่งนั่นคือเหตุผลที่รัฐบาลผมได้เริ่มก้าวแรกไปสู่การฟื้นฟูความสัมพันธ์ระดับปกติ ระหว่างสหรัฐกับซีเรียเป็นครั้งแรกในรอบกว่าทศวรรษ ย้ำบอกว่านายมาโกรูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศของเขาจะพบกับรัฐมนตรีฝ่ายซีเรียที่ตุรกีในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับ โดยรัฐบาลของซีเรียนะครับที่อาซาดปกครองซีเรียมานานหลายสิบปีถึงการล่มสลาย หลังจากกองกำลังฝ่ายต่อต้านดำเนินการโจมตีสายฟ้าแลบเมื่อธันวาคมปี หกเจ็ด นะครับทำให้อัลอาซาดนั้นต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ ในขณะที่รัฐบาลใหม่ของซีเรียก็คาดหวังว่าโดนัลด์ทรัมป์จะพิจารณายกเลิกการคว่ำบาตรนั่นเองครับ
ค่ะ ซึ่งในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์นะคะกำลังเยือนตะวันออกกลางนาน สี่ วันเพื่อดึงการลงทุนการขายสินค้า ในขณะเดียวกันค่ะ กรุงปักกิ่งรัฐบาลจีน ที่นี่ก็ประสานความร่วมมือการเป็นพันธมิตรกับบรรดาประเทศกลุ่มละตินอเมริกานะคะ ผ่านการประชุมรัฐมนตรีฟอรัมจีนซีแลกค่ะ ซึ่งล่าสุดจีนได้ประกาศให้เครดิตเงินกู้กับภูมิภาคละตินอเมริกาด้วยนะคะโดยหวังอี้ค่ะรัฐมนตรีต่างประเทศจีนบอกว่าจีนจะนำเข้าสินค้าคุณภาพสูงจากละตินอเมริกามากขึ้น กระตุ้นให้บริษัทจีนขยายการลงทุนในภูมิภาค และให้สินเชื่อ หก หมื่นหกพัน ล้านหยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามแสนล้านบาท แก่ประเทศละตินอเมริกาค่ะในขณะเดียวกันนะคะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ได้กล่าวสุนทรพจน์ในพิธีการเปิดการประชุม บอกว่าไม่ว่าภูมิทัศน์ทางประเทศจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร จีนก็ยังคงเป็นเพื่อน แล้วก็เป็นหุ้นส่วนที่ดีของประเทศต่างๆ ในละตินอเมริกาและแคริบเบียนเสมอค่ะ ก็บอกว่าการมีเพื่อนแท้หมายถึงการที่มีสมบัติที่ล้ำค่า ซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองว่างานที่เกิดขึ้นนี้นะคะ งานฟอรัมจีนซีแลกเนี่ยกำลังท้าทายรัฐบาลทรัมป์ที่พยายามต่อต้านความร่วมมือนี้มาโดยตลอดค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับมีความคืบหน้าจากกรณีที่เครื่องบินสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์นะครับ เอ็ม เอช หนึ่งเจ็ด ถูกยิงตกตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ณ ตอนนั้นนะครับล่าสุดสภาขององค์กรการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เค โอ ขององค์การสหประชาชาติมีคำตัดสินว่ารัสเซียต้องรับผิดชอบต่อเหตุเครื่องบินโดยสารเที่ยวบิน เอ็ม เอช หนึ่งเจ็ด ของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ที่ถูกยิงตกในยูเครนจนมีผู้โดยสารและลูกเรือ สองร้อยเก้าสิบแปด คนเสียชีวิตทั้งหมดเมื่อปี ห้าเจ็ด นะครับรัฐบาลของประเทศเนเธอร์แลนด์กับออสเตรเลียซึ่งมีพลเรือนเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ศพกับ สามสิบแปด ศพตามลำดับออกแถลงการระบุว่า ไอ เค โอ เตรียมพิจารณาว่าจะให้มีการชดเชยอย่างไรภายในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าครับ โดยเที่ยวบิน เอ็ม เอช หนึ่งเจ็ด นั้นออกเดินทางจากกรุงอัมสเตอร์ดัมเมืองหลวงของเนเธอร์แลนด์ไปที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนที่เครื่องบินลำนี้จะถูกยิงตกในภาคตะวันออกของยูเครนซึ่งในขณะนั้นกำลังมีการต่อสู้กันระหว่างกองทัพรัฐบาลกับกองกำลังติดอาวุธแบ่งแยกดินแดนฝักฝ่ายรัสเซียครับ ผลการสืบสวนหลังจากนั้นชี้ว่า เอ็ม เอช หนึ่งเจ็ด ถูกยิงตกจากมิสไซล์ของกองกำลังติดอาวุธซึ่งเชื่อกันว่าได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียถึงแม้ว่ารัฐบาลเครมลินจะออกมาปฏิเสธก็ตามครับแต่ว่าล่าสุดมีการตัดสินเรียบร้อยแล้ว
ค่ะพูดถึงรัสเซียนะคะ ประธานาธิบดีปูตินค่ะล่าสุดประกาศชัดนะคะว่าจะอนุญาตให้บริษัทตะวันตกที่ออกจากตลาดรัสเซียไป กลับมาได้ก็ต่อเมื่อกลับมาเป็นประโยชน์ต่อรัสเซียเท่านั้นค่ะ โดยปูตินบอกว่าหากไม่เป็นประโยชน์ต่อเรา เราก็ควรหาเหตุผลนับพันว่าเหตุใดบริษัทนี้หรือบริษัทนั้นจึงไม่ควรอยู่ที่นี่ และในเหตุผลนับพันนี้ก็จะต้องเป็นไปตามกฎของ ดับเบิลยู ที โอ อย่างแน่นอนค่ะทางนี้ที่ผ่านมาบริษัทตะวันตกหลายร้อยแห่งได้ออกจากรัสเซียไปแล้วตั้งแต่มอสโกส่งทหารหลายหมื่นนายเข้าไปในยูเครนตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ บางแห่งก็ขายกิจการเปลี่ยนผู้บริหารหรือว่าละทิ้งทรัพย์สินทั้งหมด ซึ่งท่าทีของผู้นำรัสเซียครั้งนี้ก็มีขึ้นท่ามกลางความหวังว่าจะเกิดการเจรจาหยุดยิงระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ตุรกีในวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
และวันนี้เราจะลากันไปด้วยภาพของเครื่องบินประจำตำแหน่งของประธานาธิบดีตุรกีค่ะ เป็น Boeing เจ็ดสี่เจ็ด แปด ลำนี้นะคะ ที่ตุรกีได้รับมาจากกาตาร์ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นรุ่นเดียวกันกับที่รัฐบาลสหรัฐของโดนัลด์ทรัมป์จะได้รับมอบเป็นของขวัญจากกาตาร์เช่นเดียวกัน ซึ่งทรัมป์ก็บอกชัดเจนเลยว่าจะเป็นเรื่องที่โง่มากถ้าหากว่าสหรัฐปฏิเสธข้อเสนอนี้นะคะ ลากันไปด้วยภาพนี้อีกสักครู่ติดตามเรื่องเล่าเช้านี้ค่ะ